ดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องมีนาพาชมนะคะ วันนี้เราจะมาไปดูกบกัน
โอเคเดิน อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวนที่โรงเรียนนะคะ
สวนที่โรงเรียนนะคะ มีกบในบ่อ เยอะ
เนี่ยมันกลิ่นเหมือนมะนาวอ่ะ
ส่องดูสิ มีไหมอ่างเนี้ย
อ่างนี้ไม่มีต้องไปอ่างอื่น
อ่างใหญ่ป่ะเธอ
นั่นอ่างนั้นหรือเปล่า
อ่า
นี่นี่นี่มีอยู่ว่าได้นั่นน่ะ
อุ้ย
เฮ้อตัวอย่างใหญ่โว้เต็มบกเลย เข้ามาเลี้ยงเหรอแม่
ใช่
โอ้ตัวอย่างใหญ่ลอยฟ้าได้เลย
อบอบกลัวป่ะ กลัวไหม
มันแรงปะ
กลัวไหม
หัวหนูจะดูตรงนี้ว่าตรงนี้มันมีบ่อหรือเปล่ามันจะมีกบไหมโอ้ตรงนี้มีลูกน้ำเต็มเลย
<laughs> มีปลาไหมอ่ะ
น่าจะมีอยู่ตกใจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ แอบดูสิ
ไม่รู้
แอบดู เปิดแอบดู
อืมโอ้ปลาตัวใหญ่มาก
จริงเหรอ แอบเปิดได้ไหม ไม่ได้ ห้ามเปิด
มันเปิดแต่ตรงนี้ดูได้
เพราะว่าเขามัดไว้ เดี๋ยวมันจะกระโดดออกนะคะ
มันแบบจะกระโดดเข้าซอก
อันนี้รู้เปล่าต้นอะไร
ไม่รู้
อันนี้เรียกว่าต้นผักตำลึง
ผักตามนึงอุ้ยตัวอะไรต่อ
อุ้ยไหน
ตรงนี้
เยอะมาก
เต็มเลยอ่ะตรงนี้
อบอบ <laughs> มีนะทำเสียงดิ ทำเสียงกบดิ <laughs> ทุกคนมีใครเคยกินกบบ้าง มีนาเคยกินกบไหมคะ
ไม่เอา
เคย
รสชาติมันได้
ก็เหมือนไก่นี่แหละพ่อไปบอก
เอะหนูว่าหนูไม่เคย
ว่าหนูไม่เคย อ่า เอ้ยเอ้ย
ว้าตกใจมันตัวใหญ่มากเลยแล้วก็เขาเอาโฟมมาให้มันเล่นด้วยอ่ะมันจ้องหน้าเราเลยเยอะเปล่า
ไปโอเคทุกคน
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณ